เธอเดี๋ยวเธอก็มาแล้วเดี๋ยวเธอเวลาเทกันนะ <laughs> เธอไม่ต้องไปหรอก
อืม
มันมีแต่รถถ่ายลาย แล้วก็มีรถถ่ายปั่นโฟนด้วย
อืม
แล้วก็มีแนวเขียนด้วย แต่เธอไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวที่คุณ
อืม
เข้าตา ไม่ต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป ต้องขึ้นรถปิกอัพ
ปิกอัพใคร
ปิกอัพค่ะ
สวยไหม
สวย
สวยแค่ไหน
นี่บอก
สวย
อาตุนบอกว่ารถบอยใหญ่
อืม
ดูบ้านบีคิวแม่
อืม
นี่โปกหัวมันหน่อย
หน่อยตัดใส่ถัง
หน่อยกระตัดใส่คู หน่อยกระตัดใส่คูดำ
อืมเก่งเนาะ